สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้บอกได้เลยนะคะ ราคายางพารายังลดลงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่เดี๋ยวว่ามาดูกันว่าราคายางพาราแต่ละชนิดจะลดลงเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แต่ก็มีทรงตัวด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่น้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลางก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ปรับลดลงอีก ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ปรับลดลงอีก ห้าสิบ สตางค์นะคะ ราคาท้องถิ่นจึงอยู่ที่ เจ็ดสิบหก บาทค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน แปดสิบ บาทนะคะ ลดลงอีก เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มยางก้อนถ้วยนะคะ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหก สตางค์ ห้าสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาทรงตัวนะคะ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองบาทหกสิบหก สตางค์ ราคาทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบแปดบาทหกสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทแปดสิบหก สตางค์ ราคายังทรงตัวค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทแปดสิบหก สตางค์ ยางก้อนถ้วยดี ยางก้อนถ้วยเครปนะคะ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ราคายังทรงตัวเหมือนกันค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนมากก็ลดลงนะคะ ทรงตัวก็ไม่เท่าไหร่ ราคามีปรับเพิ่มนิดหน่อยถ้าวันไหนปรับเพิ่ม แต่วันนี้ลดลงนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านด้วยค่ะ